การที่เราฝึกหัดตื่นดึกลุกเช้านี่นะ มันก็เป็นคุณธรรมอันหนึ่ง ที่ท่านเรียกว่าเป็นผู้ตื่นอยู่ ให้พากันเข้าใจ เราเลื่อมใสปฏิปทาของพระพุทธเจ้า เราจึงได้เข้ามาบวช ต้องให้นึก เสมอเรื่องนี้นะ เรารู้เรื่องราวพระพุทธเจ้าว่าพระองค์ เป็นพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ไม่อดไม่อยากไม่ลำบากขาดเขินอะไรเลย เรื่องพระราชสมบัติมีมากมาย ทางนางอัคคเมเหเทวีนางสนมกรมใน อะไรก็เพียบพร้อมไปหมดเลย พระเกียรติยศพระราชอำนาจก็แผ่กระจายไปทั่วโลก บรรดากษัตริย์เมืองต่างๆได้นำเครื่องบรรณาการมาถวาย มากมายก่ายกองตามประวัติที่ท่านกล่าวไว้ในตำรา แต่ถึงกระนั้นพระองค์ก็ยัง พิจารณาเห็นว่าการครองเรือนไม่เป็นทางพ้นทุกข์ เป็นทางให้หมุนเวียนเกิดแก่เจ็บตายอยู่ในโลกนี้ ทั้งนี้เพราะเหตุว่า ความรักความใคร่นี่แหละเป็นมูลเหตุอันสำคัญ เมื่อความรัก ในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสนี่มีอยู่ตราบใด ความปรารถนา ที่จะอยู่ในโลกนี้มันก็มีอยู่เท่านั้นแหละ เพราะว่าใจมันผูกพันอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรส เครื่องสัมผัสอันที่เป็นที่น่ายินดีพอใจทั้งหลาย ในโลกนี้มันจึง ไม่อยากหนีจากโลกนี้เลย ผู้ที่ท่านเห็นโทษ แห่งกามคุณทั้งห้ามีรูปเป็นต้นดังกล่าวมา ก็เพราะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยงแท้แน่นอนอะไร เป็นสิ่งยักย้ายผันแปร อยู่อย่างนั้น ไม่มีอะไรที่จะ อำนวยความสุขให้สม่ำเสมอตลอดไป เพราะของไม่เที่ยง ได้มาแล้วใช้ไปบริโภคไปก็ชำรุดทรุดโทรมไปหมดไปสิ้นไป อยู่อย่างนั้น เงินทองหาได้มาแล้วก็ใช้ไปก็หมดไป ถ้าไม่มีจะใช้แล้วก็เป็นทุกข์เดือดร้อน คนธรรมดาสามัญ ผู้ที่ท่านออกบวชตามพระพุทธเจ้าท่านก็มาพิจารณา เห็น ว่าพระพุทธเจ้านะพระองค์ เพียบพร้อมไปด้วยราชสมบัติถึงปานนั้นพระองค์ ก็พิจารณาเห็นความไม่เที่ยง ของอัตภาพร่างกายพร้อมทั้งราชสมบัติทั้งหลาย มีอันแตกอันดับเป็นธรรมดาจึงได้หนีออกบวช เพื่อแสวงหาทางตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณ โดยที่พระองค์ระลึก ได้อยู่ว่าพระองค์ได้ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าได้สร้างบารมีมา ดังนั้นเนี่ย โดยอำนาจแห่งบารมีธรรมที่ท่านได้สร้างมากระตุ้นพระทัย ของพระองค์ให้เบื่อหน่ายในความเป็นอยู่ในโลก ผู้มีบุญวาสนาสร้างสม ติดตามพระองค์มา เมื่อได้ฟังคำสั่งสอนของพระองค์แล้ว ก็เป็นเหตุให้เบื่อหน่ายเป็นลูกเศรษฐีเป็นลูกพระราชามหากษัตริย์ ก็เบื่อหน่ายในการที่จะครองสมบัติต่อไป ยกตัวอย่างเช่นเชื้อสายกษัตริย์ ก็ได้แก่ พระอานนท์ พระอนุรุทธะ อย่างนี้นะ พระ อุบาลี พระอุบาลีนี่เป็นช่างตัดผมให้พวกกษัตริย์ พวกกษัตริย์มอบเครื่องแต่งตัวเต็มยศให้ เอาไปขายเลี้ยงชีวิตตลอดชีวิตก็ไม่หมด เมื่อท่านรับแล้ว พวกกษัตริย์นั้นเดินทางไปแล้วท่านก็คิด ว่า เครื่องนุ่งเครื่องห่มเหล่านี้เราเอาไปขาย เอาเงินทองมาใช้มาจ่าย มันก็ชั่วชีวิตท่านี้ก็หมดไปแล้วเราก็ตาย ไม่เห็นได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ท่านคิดเห็นอย่างนี้แล้วก็ แขวนห่อผ้าเหล่านั้นไว้ตามกิ่งไม้ ประกาศว่าใครต้องการมาเห็นเข้าก็เอาไปใช้สอยได้เลย ฉะนั้นท่านก็ติดตามพวกกษัตริย์ทั้งหกนั้นไป ไปขอบวชกับพระศาสดา บัดนี้กษัตริย์ทั้งหกนั้นมาปรึกษากันว่า พวกเรานี่เป็นเชื้อกษัตริย์ เป็นเจ้าทิฏฐิมานะ เพื่อจะดัดทิฏฐิมานะของพวกเรา เราขอให้พระศาสดาบวชอุบาลีนี้ให้ก่อน พวกเราจะได้เคารพกราบไหว้ อุบาลี เพื่อลดละทิฏฐิมานะนั้นลง ตกลงกันอย่างนั้นก็จึงให้อุบาลีบวชก่อน อุบาลีบวชแล้วพวกทั้งห้าทั้งหกนั้นก็จึงบวช ทีหลัง นี่แหละฟังเอาปฏิปทาของ ท่านผู้มีบุญหนักสักใหญ่ ท่านเป็นเชื้อสายกษัตริย์เพราะนั้น ท่านยังเห็นโทษแห่งทิฏฐิมานะอันนั้น ว่ามันเป็นภัยต่อตัวเองมากมาย ก็จึงหาอุบายลดละทิฏฐิมานะตั้งแต่บวชทีแรก ไปเลยทีเดียว เราจำเอาเป็นคติเตือนใจ ว่าธรรมดาเป็นนักบวชเนี่ยมันต้องลดละทิฏฐิมานะทุกอย่างลงไป ไม่เช่นนั้นแล้วก็ จะไม่สามารถได้บรรลุคุณธรรมอันสูงขึ้นไปได้ ดังนั้นนะให้พึ่งพากัน เจริญพุทธคุณนี้เป็นอารมณ์ แล้วจิตใจมันจะได้ใหญ่ขึ้นความรู้สึกนึกคิด มันจะสูงขึ้นไป มันจะอยู่เหนืออำนาจของกิเลส กิเลสครอบงำไม่ได้ถ้าผู้ใดมีพุทธคุณเป็นอารมณ์อยู่ เพราะว่ามานึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์อย่างว่านั่นแหละ พระองค์น่ะมีนางสนมห้อมล้อมอยู่ทั้งกลางวันกลางคืน ไม่เดือดร้อนอะไรเลย เมื่อพระองค์เห็นโทษ เห็นความไม่เที่ยง ความแปรปรวนของรูปเสียงเหล่านั้นแล้ว พระองค์ก็ไม่ยินดีปรีดาอะไรกับรูปเสียงเหล่านั้นเลย สามารถสละทิ้งหนีไปบวชได้ อันนี้แหละเป็นคติเตือนใจของเราผู้บวชเข้ามา แม้ผู้ที่พูดอยู่นี่ก็ถือเอาพุทธคุณเนี่ยเป็นอารมณ์ เมื่อบวชเข้ามาออกปฏิบัติ แล้วมันจิตมันจะหวนกลับเข้าไปครองเก่าอย่างนี้ เข้ามานึกถึงปฏิปทาของพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลาย เป็นอารมณ์แล้วมันก็ หยุด ความคิดความมุ่งหมายที่จะกลับไปสู่ถิ่นเดิม มันก็ยุติลงได้ ใจมันก็ใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นเราผู้เป็นนักบวชนี่ไปทำใจน้อยไม่ได้เลย ต้องฝึกตนทำใจให้ใหญ่ๆไว้ อย่าไป ทำใจให้น้อยถ้าทำใจน้อยแล้วมันวอกแวก สู้อำนาจกิเลสไม่ได้เลย มันไม่ใช่เป็นเรื่องยุ่งยากลำบาก อะไรนักหนานะการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี้ ถึงแม้คำสอนของพระพุทธเจ้าจะมีมากมายก่ายกองก็จริง แต่ เมื่อเรามาเพ่งจิตดวงนี้ มาสะกดจิตดวงนี้ให้สงบระงับลงไปแล้ว บรรดาคุณธรรมทั้งหลายที่ พระศาสดาทรงแสดงนั้นมันก็มารวมอยู่ที่จิตเนี่ยหมดอ่ะ ไม่ไปไหนอ่ะ การที่ทรงแสดง ธรรมะหลายข้อหลายหมวดก็เพื่อ มา อบรมจิตนี้ให้เข้าถึงความสงบนั่นเอง ไม่ใช่อย่างอื่นใดอ่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อทำจิตให้สงบแล้ว ขันติความอดทนก็อยู่ในนั้นคิดดูสิ อุเบกขาความวางเฉยก็อยู่ในจิตนี้แล้ว วิริยะความเพียร อย่างนี้นะ มันก็มีอยู่ในนั้นถ้าไม่ภาคเพียรเพ่งพินิจจิตก็สงบลงไม่ได้ ดังนั้นน่ะ ให้พึ่งเข้าใจเอารวบรัดอย่างนี้ มันจึงไม่ยุ่งใจหลายการปฏิบัตินั่นน่ะ ดังนั้นทางลัดทางตรงท่านจึงสอนให้เจริญ อานาปานสติ เพ่งลมหายใจเข้าหายใจออก เป็นอารมณ์ หายใจเข้าก็กำหนดความรู้อันนั้นเป็นหลัก หายใจออกก็กำหนดเอาความรู้นั้นเป็นหลัก ไม่เอาอย่างอื่นมาเป็นหลักเลย ทำอยู่อย่างนี้พยายามทำอยู่อย่างนี้ สติมันแก่กล้าเข้าไป มันก็ควบคุม ความรู้สึกอันนั้นให้หยุดนิ่งอยู่ได้ ไม่ให้คิด ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปทางอื่น นี่เรียกว่าวิธีอบรมจิตอย่างกระทัดรัด อบรมโดยวิธีนี้ มันไม่ยอมสงบอย่างนี้แล้วก็ เราจึงนึกถึงคุณธรรมมานี่ หรือว่านึกถึงกรรมฐาน ถ้าจิตมันคิดไปในเรื่องรักเรื่องใคร่มากๆกว่าอารมณ์อื่น อย่างนี้ก็นึกถึงอสุภกรรมฐานมาเป็นอารมณ์ ไม่ต้องไปเพ่งภายนอกอะไรอสุภะในกายเนี่ยมันมีอยู่แล้ว อวัยวะภายในทุกส่วนล้วนแต่เป็นของไม่สะอาดทั้งนั้นเลย โดยอาศัยหนังมันหุ้มอยู่เฉยๆมันความโสโครกโสกปรกมันจึงไม่ปรากฏออกมา อันนี้ลองพิจารณาดูสิ นั่นเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น เราต้องพิจารณาตามสภาพความจริง อย่าบิดเบือนไป ในทางที่ไม่จริง เมื่อเราพิจารณาตามสภาพความจริงแล้วมันก็ เห็นตามสภาพความจริงนั้น อย่างตาหนังข้างนอกนี่นะ เรามองเห็น สิ่งโสโครกสกปรกภายนอกนั่น ของเน่าของเหม็นต่างๆมันนั่นนะ พอเห็นเข้าแล้วอย่างนี้ตาก็ไม่อยากดูจมูกก็ไม่ปรารถนาจะไป สูดกลิ่นเหล่านั้นเลย เบือนหน้าหนีเดินหนี ให้ลองคิดดู ตั้งแต่ ของสกปรกภายนอกนะ เมื่อตามองเห็นก็แล้วยังไม่อยากดูซ้ำเลย อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ เมื่อตาในคือตาใจ มองเห็นอวัยวะร่างกาย ทุกส่วนภายในนี่ มองเห็นตามสภาพความจริงแล้ว มันไม่น่ายินดีพอใจ ที่จะมาอาศัยอยู่ในรูปกายนี้เลย เพราะมาอาศัยอยู่ในสิ่งโสโครกสกปรก ไม่มีอะไรเป็นของสะอาดแม้แต่น้อยเดียว อวัยวะร่างกายน้อยใหญ่ทั้งหลายนี่นะ นี่เป็นอย่างนี้ อันสาเหตุที่ นักปราชญ์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น จะทรงเบื่อหน่าย ต่อโลกสงสาร คืออัตภาพร่างกายอันนี้ ก็ดี นอกร่างกายอันนี้ออกไปรูปอื่นกายอื่น มันก็มีสภาวะเหมือนกันนี่หมดเลย เมื่อเป็นเช่นนี้จิตของท่านจึงได้เกิดนิพพิทา เบื่อหน่ายขึ้นมา เมื่อจิตเบื่อหน่ายแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปวะนี่อ้าว มันก็คลายความกำหนัดยินดีไปเรื่อยๆอย่างนี้ เหมือนอย่างที่เราเห็น ของสกปรกภายนอกนั่นแหละ เมื่อเห็นเขาแล้วใครจะไปยืนจ้องดูมันอยู่หรือสูดกลิ่นเหม็นนั้นอยู่นั้นไม่มี มีแต่เดินหนีไปเลยเอามือปิดจมูกแล้ว อันภายในนี่ก็เหมือนกันเนี่ย ถ้าหากว่า ตาใจ อันนี้นะใจมันผ่องใสเพราะมันสงบ เมื่อมันสงบแล้วมันผ่องใส ผ่องใสมันก็มองเห็นอวัยวะน้อยใหญ่ทั้งหลายเหล่านั้น ตามสภาพความจริงอย่างว่ามันไม่สะอาดอะไรเลย เช่นน้ำเลือดน้ำหนอง น้ำเหงื่อน้ำลายน้ำเสลด น้ำมูดน้ำ มูก น้ำตาขี้หู ขี้จมูก ขี้ลิ้นขี้ฟัน อะไรต่างๆหมดนี้นะ มันจะมีอะไรล่ะเป็นที่น่ายินดีอันนี้ ขี้เหงื่อขี้ใคร ถ้าหากว่าไม่อาบน้ำชำระร่างกายนี่อยู่ทุกวันนะ ปล่อยให้เหงื่อใครออกมาจับตามขุมขน เหล่านี้มากๆเข้าไปแล้วมันหนา ขึ้นหนาขึ้นก็ส่งกลิ่นเหม็นคุ้งไปทั่วเลย ไม่มีแล้วมันจะหอมนะ นี่โดยอาศัยที่อาบน้ำชำระ ด้วยสบู่ทุกวันทุกวัน มันจึงไม่ส่งกลิ่นออกไปหาผู้อื่น ก็เราต้องพิจารณาตามความจริงอย่างนี้นะอย่าไปลำเอียง ไปด้วยความรักความใคร่ ไปพิจารณามองเห็นตั้งแต่ เวลาเขาตกแต่ง ร่างกายนี่เรียบร้อยแล้วนั่น ไปมองเห็นนะแต่เท่านั้นหนึ่งนะว่าสวยงาม อย่างนี้มันไม่เป็นธรรม มันไม่เป็นไปตามความจริง อันนั้นเป็นการตกแต่งก็ยังว่า ตกแต่งชั่วคราวเฉยๆนี่นะ ถ้างดตกแต่งแล้วมันก็ไม่สวยงามเหมือนเดิมนั่นแหละ นี่เราก็พิจารณาให้มันรู้เห็นไปตลอดไปเลยฮะ อันนี้ที่พระพุทธเจ้าทรง สอนพุทธบริษัททั้งหลาย ไม่ว่าแต่นักบวชคฤหัสถ์ก็จำต้องพิจารณา เพราะถ้าไม่พิจารณาแล้วตัณหามันยิ่งหนาแน่นขึ้น เป็นเหตุให้ได้ประพฤติผิดมิจฉาจารกรรม ไปทำชู้จากภรรยาทำชู้จากผัว ในทางประเวณี หมู่นี้ก็เพราะเหตุว่า ไม่ได้พิจารณาร่างกาย ให้เห็นตามความเป็นจริงนั้นเอง มันจึงได้ประพฤติผิดศีลธรรมสร้างบาปกรรมใส่ตนเองและคนอื่น อยู่อย่างนี้แล้วมันจะมีดีอะไรอ่ะความรักความใคร่อันนั้นนะ กันเมื่อ พุทธบริษัท ทั้งหลายได้พิจารณาเห็น สภาพความจริงของร่างกายอย่างนี้นะ มันก็จะบรรเทาราคะโทสะโมหะนี้ลง ไปมากมายกายกองทีเดียว บรรเทาจริงๆในเมื่อพิจารณาเห็นร่างกายนี่ มันเป็นของโสโครกของไม่เที่ยงแล้วมันก็เลยเห็นเป็นอนัตตาไปเหมือนกัน ก็ถ้าหากว่าเป็นอัตตาแล้ว เป็นของตนเองจริงๆ ตนก็จะไม่สร้างให้มันสกปรกโสมมอย่างนี้สิ สร้างร่างกายนี่มาให้มันสะอาด ให้มันสวยงามให้มันสะอาดให้มันมีกลิ่นหอมหวนอยู่ตลอดเวลา ความประสงค์ของจิตใจน่ะมันต้องมีอย่างนี้ทุกรายแหละ มันเป็นอย่างนั้น แต่แล้วมันไม่ใช่นะมันไม่เป็นไปตามใจหวัง มันจะไป สู้กฎธรรมดาไม่ได้เลย ความคิดความรู้สึกของจิตใจนี่นะ มันจะไปสู้กับกฎธรรมดามันไม่ได้ กฎธรรมดามันมีความ สกปรกโสโครกเป็นพื้นฐาน มีความไม่เที่ยงแท้แน่นอน เป็นลักษณะ มีความทุกข์ทนได้ยากลำบากเป็นลักษณะ มีความไม่อยู่ในบังคับบัญชาของสิ่งใดของผู้ใดเป็นลักษณะ บรรดารูปธรรมก็ดีนามธรรมก็ดี ภายในก็ดีภายนอกก็ดี หยาบก็ดีละเอียดก็ดีประณีตบรรจงก็ดี หมู่นี้มันตกอยู่ในลักษณะสามประการนี้ หมดเลย อ้าวถ้าสี่เอาเข้ามาใส่เป็นสี่ได้แก่อสุภะ ความโสโครกโสกปรกต่างๆอันนี้มันก็ นับว่าเป็นลักษณะของรูปร่างกายอันนี้แน่นอนเลย ดังนั้นน่ะ ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายในพุทธศาสนานี่อย่าไปบิดเบือนความจริง เมื่อความจริงมีอย่างไร เราต้องพิจารณาให้เห็นอย่างนั้น เมื่อเห็นตามสภาพความจริงแล้วมันก็จะต้องเบื่อหน่ายเป็นธรรมดาเลย แต่ว่าการเบื่อหน่ายของคนเรานี่นะ มันมีกำลังมากกำลังน้อยกว่ากัน ไม่ใช่ว่าพอเบื่อหน่ายจะเบื่อเหมือนกันหมด เมื่อละความกำหนัดยินดีก็จะละเหมือนกันหมดไม่ใช่อย่างนั้น อ้าวผู้ที่เบื่อหน่ายไม่รุนแรง มันก็เช่นอย่างผู้ครองเรือนอย่างนี้นะ ก็ไม่ไปประพฤตินอกใจผัวนอกใจเมีย ทางประเวณี อันนี้เรียกว่าความเบื่อหน่าย อันเป็นเหตุให้ละเว้นจากบาปกรรมอันชั่ว ได้ ความรักความใคร่อันใดซึ่งไม่ผิดศีล อันนั้นยังมีอยู่มันยังละไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็เพียรพยายามละมันไป มันไม่เป็นบาปเป็นโทษอันนั้นนะ แต่ถ้าบุคคลไม่ละ เพียรละมันแล้วมันก็พาให้เกิดแก่เจ็บตาย ไปในสงสารนี่เหมือนกันแหละความรักอันไม่เป็นบาปเป็นกรรมนั้นก็ดี ดังนั้นนักบวชทั้งหลายท่านจึงไม่ส่งเสริมเลย ผู้เห็นภัยในวัฏสงสารแล้ว ความรักแม้น้อยหนึ่งก็ไม่ให้มันมีอยู่ในหัวใจ ความชังความโกรธก็เหมือนกัน เราจะต้องปัดมันออกจากจิตใจให้มันหมด ไม่ได้เร็วก็เอาช้า ทำความภาคเพียรพยายามไป ตั้งความอดความทนลงไป อย่างนี้ มันก็ไม่เหลือวิสัยเมื่อเราตั้งความภาคเพียรความอดทน ทำความเพียรเพ่งพินิจกันไปไม่ท้อไม่ถอย ไม่ อ้างการไม่อ้างเวลา ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดจา ทำการงานอะไรอยู่ก็ไม่ลืม กายไม่ลืมจิตอันนี้ ตามรักษาจิตนี้อยู่ทุกอิริยาบถไปเลย เช่นนั้นแล้วจิตนี้มันก็จะไม่หลงความจริงอย่างว่านั่นแหละ เคยพิจารณาเห็นอย่างไรมามันก็รักษาความรู้ความเห็นอันนั้นไว้ ให้ได้ เช่นนี้แล้ว กรรมฐานของผู้นั้นก็สำเร็จประโยชน์ได้ ทำให้จิตใจสงบเป็นปกติสม่ำเสมอไป เพราะฉะนั้นเมื่อได้ ฟังอุบายเท่าที่แนะนำมานี้แล้ว ก็พากันจำอุบายเหล่านี้ไว้แล้วทำความเพียรลงไปจริงๆ อย่าสักแต่ว่าฟังเฉยๆ ความจริงแล้วมันจะ มีผลมีประโยชน์เต็มที่ได้ อยู่ที่บุคคลผู้ฟังแล้วลงมือกระทำ ทำจริงๆเลย สำรวมตนจริงๆ กลางวันก็นั่งสมาธิภาวนาเมื่อไม่มีธุระอะไร อย่าไปเล่นอยู่เฉยๆนะ กลางคืนก็นั่งภาวนา นอนสัก 3-4 ชั่วโมงก็เอาแล้ว มันไม่ตาย ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายไปเห็นแก่หลับแก่นอนแล้วไปไม่รอด ความมุ่งหมายที่จะเอาชนะกิเลส ตัณหานั่น ผิดหวังไปเลย อย่าไปเข้าใจว่าเป็นเรื่องไม่สำคัญนะ การเห็นแก่หลับแก่นอนเนี่ย มันทำให้เกิดกิเลสตัณหา ความหลงความเมาอะไรมันเกิดขึ้นได้เลยคนนอนมากๆนะ ไม่มีสติไม่มีปัญญา บิดขี้เกียจแล้วนอน หลับไปตื่นขึ้นมาบิดขี้เกียจแล้วนอนอีกอย่างนี้นะ มันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย จะเป็นคนโง่เง่าเต่าทูนไป คนนอนมากไม่มีปัญญา เป็นงั้น เพราะนั้นอย่าพากันไปชื่นชมยินดี กับความหลับความนอนน่ะ ให้มันเกินขอบเขต ต้องเหลือเวลาไว้ทำความเพียร ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ โดยเฉพาะ ผู้อยู่ป่าอย่างนี้มันก็ไม่มีธุระอะไร ที่จะต้องทำหนักหนา มีข้อปฏิบัติเล็กๆน้อยๆเท่านี้หนึ่งนะ แล้วก็มีโอกาสได้ทำความเพียรเพ่งวินิจทางจิตใจ มากเต็มที่เลยนะ แต่ว่าผู้ประมาทแล้วมันต้องไม่เพ่งพินิจ ปล่อยจิตให้ลอยไปตามกระแสของโลกอยู่อย่างนั้น มันจะได้ความ สุขความสบายใจ อันเกิดจากการปฏิบัติธรรมอย่างไรได้แบบนั้นมันไม่ได้ ที่มันจะได้รับผลนะ ก็เพราะเราเพียรเพ่งพินิจ ควบคุมจิตของตน ทั้งกลางวันกลางคืนทุกอิริยาบถไปเลยอย่างนี้นะ เมื่อจิตนี่มันถูกควบคุมด้วยสติสมาธิปัญญา อยู่อย่างนั้นมันก็ไม่ วิตกวิจารไปในบาปอกุศลเช่นกามวิตก พยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกไม่ไปแล้ววะนี้ จิตที่ควบคุมอยู่ด้วยสติสมาธิปัญญา เนี่ย มันจะเป็นจิตที่ตั้งอยู่ปกติรู้ปกติเห็น เห็นว่าทุกข์เป็นของมีจริง ควรรู้เท่า ขันธ์ห้านี่มันเป็นทุกข์ ทนได้ยากลำบากเพราะมันไม่เที่ยงเราก็รู้เท่าตามเป็นจริงไป อย่าไปดีใจเสียใจกับขันธ์ห้าอันนี้ เห็นว่าตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์จริง เราจึงได้เพียรละความอยากในหัวใจเนี่ยมันน้อยลงไปโดยลำดับ จึงชื่อว่าผู้เห็นว่าตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ท่านเห็นว่า ความดับตัณหาได้สิ้นเชิงทุกข์ก็ดับไปหมดนี่ เพราะนั้นการดับทุกข์จะไปดับอย่างอื่นมันไม่ได้ ต้องดับตัณหาในหัวใจ พูดง่ายๆว่าต้องดับความอยากในหัวใจอย่าให้มันอยากไปเกินขอบเขต ให้มันอยากอยู่ในขอบเขต เช่นอย่างเป็นนักบวชอย่างนี้นะ ถ้ามันไปอยาก รูปเสียงกลิ่นรสภายนอกออกไปโน่นไม่แล้วไม่ใช่หนทางแล้ว ถ้ามันอยาก ทำความเพียรอยากทำใจสงบอยากให้ใจปลอดจากกิเลสตัณหา นี่ความอยากอันนี้นำเป็นความอยากที่ดีแท้ๆอันนี้นะ ให้บำรุงความอยากอันนี้ให้มากที่สุดเลย เพราะฉะนั้น เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วก็จงพากันตั้ง อยู่ในอัปมาทธรรมคือความไม่ประมาท พยายามทำความเพียรไป ให้เต็มความสามารถของตนของตน ก็จะได้ประสบผลที่มุ่งหวังดังกล่าวมา